ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 79 ออกข้างวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมปี 2025 รางวัลเลข 6 โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 156988 156988 เลข 5 โตได้แก่หมายเลข
โอ้พี่น้อง
569888 569888 เลข
โอ
4 โตได้แก่หมายเลข
้ยพี่น้อง
6988
พี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง ให้99ออก88พี่น้อง ให้99ออก88 69อีกพี่น้อง ได้รูดเก้าอยู่พี่น้อง <laughs> อีหยังวะ ให้99พี่น้อง ออก88 988เสยพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง ฮะพี่น้องครับ68ก็มี98อยู่นี่ก็ชุดนี้บ่ได้เอาชุดนี้เอามาเอาชุดนี้พี่น้องครับผมบ่ได้จับ98ให้พี่น้องเอาเก้า โอ้69บ่ได้จับเนาะพี่น้องเนาะ69บ่ได้จับพี่น้อง แต่ว่าได้รูดเก้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อโอ้เขาชุดนี้พี่น้อง86 96อยู่นี่พี่น้อง96 89เนาะพี่น้องเนาะป๊าดผมดู988ว่าซั่น899ก็บ่ได้บ่พี่น้องเนาะ ป๊าดพี่น้องโอ้โห กราบขอโทษด้วยพี่น้องเด้อบ่เข้าพี่น้องหลุดพี่น้อง โอ้ยรับไต้หวันเบิ่งดูพี่น้องให้รูด9 99อีกพี่น้องบ่เข้าพี่น้องครับผม เสียดายโอ้ยกราบขอโทษพี่น้องหลายๆครับผมเนาะ โอ้ยอย่างว่ากินกันไปแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียดายคักครับผม